อยากหารถดีๆไปขับ อยากหารถราคาถูกๆ แต่ได้แบรนด์หลักไปขับ ต้อง เอส ซี Motor สระแก้วเลยจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องนัทสึโมโนกาตาริจังจ้า
ซื้อรถที่ไหนไม่ถูกใจครับมาหาจ่าเข้มได้เลยฮะจ่าเข้มรถซิ่งสวัสดีครับ <laughs>
โห มาเป็นไอ้นี่แหละนายก
โอ้เดี๋ยวต้องหาเสียงครับผมนะฮะ
จ้า
นะฮะตอนหาเสียงนี่พูดแบบว่าปรึ๊ดเลยนะฮะอย่างนู้นอย่างนี้ครับ
เป็นปืดเลยใช่ไหม
นะฮะหลังจากได้เป็นนายกแล้วทำทำตามไหม
อืม <laughs>
<laughs> ทำตามทำตามครับก็เปรียบเทียบให้ฟังนะฮะ
ไม่รู้ จ้ะ
เราก็นะครับก็ present นะครับนำเสนอสินค้า
จ้ะ
นะครับแล้วก็บริการให้กับลูกค้านะครับซื่อสัตย์จริงใจ
ไม่ยอมแมว
ไม่ทอดทิ้งไม่ย้อมแมวครับไม่ย้อมหมาด้วยนะ <laughs> นะฮะขายแล้วไม่ได้ขายเลย
อ่า
นะครับรถส่งรถเสียมีปัญหาเราดูแลให้
ก็ยังมีบริการหลังการขายอีก
ใช่ครับผมนะบางที่เขาขายแล้วก็ตัวใครตัวมัน
ใช่จ้ะ
นะฮะน้ำแตกแล้วก็แยกทาง
เออ
<laughs> อันนี้น้ำแตกแล้วก็อยู่ด้วยกันต่อ
อันนี้หมายถึงอะไร
นะ
หมายถึงอะไร
น้ำตาน้ำตาอ๋อ <laughs> อ่ะวันนี้เอารถครอบครัว
อ๋อ โอเคโอเค
นะครับสี่ประตู
จ้ะ
นะครับเป็นตัวเตี้ยนะครับก็เหมาะสำหรับวัยรุ่นรุ่นเก่ารุ่นเดอะรุ่นเอียงกันแล้วแต่
ไม่ต้องรุ่นไหนหรอกรุ่นใหม่ก็มีคนชอบ
นะ เอาเหรอ
ยังเป็นที่ยอดนิยมอยู่ตอนนี้
อ่าคนแก่นี่ขี่ได้ไหมอย่างงี้
ได
ขึ้น้แต่ครอบครัวนะ
เดเบิร์ดพี่น้อง
แบบเกษียณราชการมาแล้วแบบว่าเฮ้ยพี่ผมอยากได้รถครอบครัวแบบว่างี้
จ้ะ
มีไหม
มี
วันนี้จัดให้เลยครับเอาใจสาวกนะครับชาวไทยมาอย่างยาวนาน
ตั้งแต่สมัยนู้น
ไหนพระเจ้าเหาไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
นะอ้าววันนี้พบกับรุ่นอะไรครับน้องนัทซึ
Toyota Hilux Vigo Champ สองจุดห้า E Double Cab ปี สองพันสิบสาม จ้า
โอ้ปีสิบสามนะครับผมนะวันนี้รถสีขาวโบ๊ะนะฮะแต่งมาแบบว่าโคตรหล่อจัดทรงเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพาดูลงหนึ่งรอบนะฮะ
โอ้ แม็กอะไร
แม็กเวล
ว้าแม็กแม็กแพงด้วยนะ
นะ นะฮะ จ้าแล้วก็วันนี้เปิดราคาขายเพียงแค่
จะผ่านเรื่องเลยเอ็มคุยหลายผด
เอา
อ๋อจำได้แล้ว
เริ่มไหล
สี่แสนเจ็ดหมื่นบาทจ้า
สี่แสนเจ็ดหมื่นบาทเลยฮะคันนี้รับรถไปเลยครับแล้วก็วันนี้นะครับให้ออกรถอยู่ที่
ศูนย์บาท
ศูนย์บาทนะครับกำมือมาศูนย์บาทรับวีโก้ไปขี่ได้เลย <laughs> นะครับปีนี้ทั้งปีเอาไปผ่านเพียงแค่
ห้าพันสี่ร้อยบาทเด้อ
ห้าพันสี่ร้อยบาทครับผมนะฮะหลังจากนั้นคอยไปผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
แปดพันเก้าร้อยบาท
แปดพันเก้าร้อยครับผมนะฮะสี่ประตูผมไปถึงเก้าพันขาดอยู่ร้อยหนึ่งนะฮะ
จ้า บางคนอาจจะบอกว่าเออค่างวดมันหนักไปมันไม่ไหวก็เลือกรถมันเกิดมาเพื่อคนที่มีกำลังทรัพย์ที่จะผ่อน
เอากระ ดาว อ่า
ถ้าใครที่ไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะผ่อนหรือว่ามีกำลังทรัพย์น้อยก็หาเลือกรถที่สบายกระเป๋าไม่ยากคนอื่นดีกว่า
อ่า อ่าก็นะครับก็ดาวเพิ่มก็ได้นะ
จ้ะ จ้ะเพิ่มได้
แล้วก็วันนี้นะฮะน้องนัทสื่อนะฮะแถมบัตรน้ำมันอีก
หนึ่งพันบาท
ตานะครับช่วยผ่อนห้าเดือนนะครับบัตรน้ำมันอีกหนึ่งพัน
จ้ะ
คุ้มไหม
คุ้มมาก
อ่ะเดี๋ยวมาดูรถดีกว่านะครับนี่รอรอมาดแม่นอย่างนี้มีเจ้าของหรือยังจ๊ะ
ถามหน่อยเถอะพี่
อะไร
ชอบมาชอบมา
อ่ะอ่ะอ่ะ <laughs> นะฮะไฟหน้านะครับใสๆกระจังหน้าโครเมียมตัวนี้มีจมูกนะครับเอาไว้หายใจ
โครเมียมเลย จ้ะ โอ้
<laughs> นะรถ
จะได้ไม่ต้องยืมจมูกคนอื่นหายใจ
เอ อนี่นะครับอ่ะคันนี้มาพร้อมกับแม็ก
เวลสวยๆ
เวล นะครับก็แนะนำไม่ต้องเปลี่ยนครับอันนี้สวยแล้ว
ติดรถมาแล้วนะ
<laughs> นะฮะ
แต่คันว่าอยากสิเปลี่ยนกับบคาซับผ้าอีกล่ะ
อ่า ได้ครับผมนะฮะก็จะมีแม็กอะไรบ้าง
ที อี สามเจ็ดอาร์
ฟรี
บี เอฟ หนึ่งซี
ฟรี
อี ยี่แปดอาร์
ฟรี
อี สามศูนย์
ฟรี ฟรี
พอ
อ้าว <laughs> เลย อันนี้กระจกโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวในตัว
เออ เออ
อ่านะครับก็มองเห็นได้เวลาอยู่ทางข้างนะฮะนะครับ
จ้ะ
ข้างในโอ้โหเป็นไงเป็นไง
โอ้โห แสนโล
ฮะ
แสนเจ็ดพันโล
หนึ่งแสนเจ็ดพันโล
น้อยอยู่นะปีสิบสามเนาะ
น้อยมากน้อยมากนะครับ
อันนี้ก็ยังจะเป็นวิทยุอยู่นะคะยังไม่เป็นหน้าจอเด้อเกียร์ห้า
นะฮะ เออ
speed แต่แอร์นี่เย็นฉ่ำเลย
แอร์เย็นฉ่ำครับผมนะฮะนี่กระจกไฟฟ้าทั้งหมดนะ
จ้ะ ไฟฟ้าอันนี้ก็ไฟฟ้าตัว
อันนี้เป็นตัว E ใช่ไหม
E จ้ะ
อ่าตัว E ตัว E ถ้าเป็นตัว G มันจะมีแอร์แบ็กนะครับ
double cab นะคะมี่สี่ประตูเด้อ
นี cab สองอันนะครับ double cab <laughs> นะครับตะเข็บประตูสวยนะครับนะนะครับเราก็พยายามจะแหกให้ดูทุกจุดทุกมุมเท่าที่เราจะแหกได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะถ้าขึ้นลิฟต์ได้เนี่ยขึ้นไปแล้วนะครับเกรงใจช่างนะฮะให้ช่างมาทำงานนะครับอ่าดูนะครับตะเข็บประตูครับตรงนี้นะครับเม็ดอาร์คเรียงสวยงามครับนี่นะฮะเปิดแหกได้เลยนะครับ
เออ จะมีเสียงเบาๆนะลองเบิ้ลสักนิดนึงก็ได้
เบาะ นะ มีเบิ้ลได้เลยอ่า
นิดนึงนิดนึง
ได้ได้ได้ เอานะฮะ
เบิ้ลตัดเบิ้ลตัด
งดดราม่าครับใครรักโลกไปทางอื่นครับ
เออ
<laughs> ควันดำครับนะฮะ
เอาใจสายซิ่งไง
รถซิ่งครับอย่าไปกลัวจ่าเต็มเต็มที่กับสองพัน
รถวัยรุ่น เออ
<laughs> ต่ออีนะฮะเอ
แล้วล้นออกมาด้วยนะ
อ เฮ้ยโหลดอันนี้โหลดสวยนะน้องนัทนะ
มันล้นด้วยมันล้นออกมา
มันน่าจะใส่อะแดปเตอร์อ่ามันใส่อะแดปเตอร์มามันก็เลยล้นนะครับ
ดูดิมันล้น อ่า
นะฮะถ้า
จะบอกว่าสายซิ่ง
นะครับถ้าไม่อยากให้ล้นพี่ก็เอานี่ออกครับนี่นี่มันจะเป็นตัวแต่งครับเนี่ย
จ้ะ
นะเอาออกเลยมันจะเข้าไปข้างในนะครับนะครับไปเป็นตัวแต่งนะฮะมันก็จะเข้าไปหน่อยนึงมันก็จะไม่โผล่มากขนาดนี้
จ้ะ
นะครับเวลาจากก็ต่อได้สักร้อยหนึ่งนะฮะจากสองพันร้อยหนึ่ง
อืม จ้ะ
<laughs> ทำได้ไหม
ทำได้ไหม
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออเออ
โอ้โหอาร์ตเดิมๆจากโรงงาน
นี่นะฮะมาดูครับนี่เรา
ไม่มีปรุงแต่งมาใหม่
อุ นะครับแหกให้ดูไหมครับเดิมทุกอย่างครับสวยครับผมนะ
โอ๊ย sorry
นะฮะแต่นี่น็อตประตูครับไม่มีแกะนะครับไม่มีขยับนะฮะ นะครับอยู่ที่เดิมนะครับ นะฮะสวยๆเลยนะฮะคันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องคันนี้ นะฮะ ห้องเครื่องนะฮะเป็นยังไงปะจะเอ๋ปุ๊บปั๊บมาฮะ
ห้องเครื่องโอ้โห
โอ้โห นะฮะสภาพรถปีสิบสามนะฮะ นะครับ
คนนิ่งเลย
ไร้ซึ่งน้ำมันเยิ้มนะครับนะฮะวีโก้นี่จะไม่ค่อยมีน้ำมันนะครับแห้งๆเลยนะครับนี่เพจ
นิ่งๆเลย เครื่องใหญ่
โตต้าตรงนี้ครับ
จ้ะ
ถ้าไม่มีก็ห้ามซื้อขายนะฮะของเรามีทุกคัน
มีทุกคัน
เลขคันหน้าอยู่ไหมน้องนัท
อยู่ครบ
นะครับแล้วเบรกคันนี้เบรกอะไรดูดิมีเบรกไหม
เอโนเบรกธรรมดา
ดูไหม อ่าเบรกธรรมดานะครับน็อตมีกงมีแกะอะไรไหม
น็อตเดิมๆอาจจะมีสนิมจักหน่อยตามสภาพการใส่งาน
อ่าโอเคครับผมนะฮะ อ่า คันนี้เหมือนเหมือนเขาใส่
นี่เดี๋ยวจะบอก
ไหน อะไร
ข้อดีคือมันไม่เคยถอดมา
ไหน
มันไม่เคยเปลี่ยนฝา
อ่า
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบมันจะถ้ามันถ้ามันเนี้ยบเหมือนของใหม่อ่ะแสดงว่าไม่ใช่ละอันตราย
อ่า โอเค
จ้ะ
นะครับห้องเครื่องก็สวยๆงามครับวีโก้นี่ขับอย่างเดียวน้องน้องนัทนะครับไม่ค่อยดูแลเรื่องอะไรเลยนะก็ขับอย่างเดียวนะฮะก็ใครที่สนใจอยากได้ทักเข้ามาเลยจองเข้ามานะครับจองก่อนได้ก่อน
หักเลย ตอนที่หลังนั่งรอ
นั่งรอเลยครับนะอ่าวันนี้ Toyota Hilux
วีโก้แชมป์ สองจุดห้า E Double Cab ปี สองพันสิบสาม จ้า
จ้านะครับกับราคาขายวันนี้เพียงแค่
สี่แสนเจ็ดหมื่นบาท
อ่านะครับวันนี้ให้ออกรถอยู่ที่
ศูนย์บาท
ปีนี้ทั้งปีไปผ่อนเพียงแค่
ห้าพันสี่ร้อย บาทจ้า
อ่าปีหน้าฟ้าใหม่ครับผมนะกุมภามีนาเมษาเนี่ยคอยผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
แปดพันเก้าร้อย บาทเด้อ
อ่านะครับผมนะเราจ่ายค่างวดให้
สามพันห้าร้อย บาทถึงเมษายนปีหน้าเล
เมษายนเลยจ้านะครับผมและวันนี้นะฮะน้องนัทเสิร์ชแถมบัตรน้ำมันอีก
ย หนึ่งพัน บาท
ฟ้านะครับโปรล้วนแรงครับผมนะมีให้ทุกวันอยู่ที่เรานะฮะเอาไม่เอา
ไม่เยะไม่เว้นวันหยุดราชการ
นะครับมีเปิดเปิดแข่งกับซีเว่นนะ <laughs> ซี่ทำไมอ่ะ
จริงเหรอ
<laughs> นะฮะอ่ะใครดูนะครับวิดีโอจ่าเข้มนะครับผมดูคลิปนี้ก็รับสิทธิพิเศษนี้ไปเลยครับจองวันนี้ค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้ภาษีให้ประกันให้แม็กใหม่ให้ยางใหม่ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ถ่ายกอเครื่องให้ถ่ายของเหลวให้ติดฟิล์มให้ประดับยนต์ให้
ฟรี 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 ฟรีจ้าฟรี ฟรี ฟรี ก็ฟรี ให้ฟรีให้ฟรี
ส่งรถให้รับประกันหลังการขาย
ฟรี หนึ่งปีเต็ม
ดับปิวสามารถบริการเฮ็ดสัญญาฮอดหน้าบ้าน
หนึ่งปีเต็ม ฟรี
นะครับส่งรถให้ฮอดหน้าบ้าน
ฟรี
นะครับแล้วก็จองวันนี้จองวันนี้นะครับรุ่นจับแจกมอเตอร์ไซค์อีก
หนึ่งคัน
ปรัตโท <laughs> อ่า
ปฏิโทปฏิถังกระมังถังแตก
จ้าน้องนัทสือฝาก เอฟ ซี เลยครับผม
ฝาก เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาที่อยู่ทางบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นทางเหนือกลางอีสานใต้ตะวันออกตะวันตกก็แล้วแต่ที่สนใจอยากจะซื้อจะจองนะคะ Hilux วีโก้สี่ประตูคันนี้ทาง Facebook ลิงก์ไลน์เบอร์โทรจะปักหมุดอยู่ด้านบนจะมีน้องนัทจากเข้มแล้วก็ทีมงานของเรานะคะช่วยจองให้กับพ่อแม่พี่น้องอยู่แล้วก็พาดันรับรถนะส่วน เอฟ ซี ท่านไหนนะคะที่ไปแนะนำให้เพื่อนมาซื้อกับเราได้เดี๋ยวรับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลยสามพัน
สามพันบาท
บาท และลิงก์ไลน์จะมีด้านล่างของช่องทาง YouTube ด้วยนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราแล้วก็ทาง TikTok ช่องทางใหม่นะเข้ามาร่วมสนุกกันได้เลยจ้า
จ้า จ้าอ่าวีโก้สิบประตูออกรถ
ศูนย์บาท
นะฮะผ่อนเท่าไหร่นะ
ห้าพันสี่ร้อยบาท
ห้าพันสี่